วันนี้จะพาไปงานเกษตรแฟร์ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เราเดินทางจากทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด บางใหญ่ถึงกาญจนบุรี ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แต่เอ๊ะทางด่วนทางนี้ให้วิ่งแค่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ห้ามวิ่งเกินนี้นะ และแล้วเราก็มาถึงงานมหกรรมเกษตรแฟร์สามบุรี กาญจนบุรีแล้วค่ะ งานจัดวันที่ สามถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ พาไปดูบรรยากาศในงานกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกน้ำพามาเมืองกาญจนบุรีค่ะ กับงานเกษตรแฟร์สามบุรี กาญจนบุรีค่ะ บรรยากาศรอบๆวันนี้นะคะ เชิญชมเลยค่ะ ก็จะมีการจัดดอกไม้นะคะ ให้ผู้เข้าร่วมมาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ แล้วก็มีของเกษตรกรนะคะที่มาขายทั้งผลไม้แล้วก็พืชผักนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีอะไรในงาน เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ
สิ่งหนึ่งที่เราชอบคือมุมถ่ายรูปค่ะ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
และที่งานเกษตรแฟร์กาญจนบุรีในครั้งนี้นะคะสวนเมเปิลได้มาจัดงานดอกไม้ที่นี่ค่ะ สวยเหมือนที่อยู่สวนเมเปิลเลยนะคะ ดูสิคะ ดอกไม้สวยมากๆเลย แต่วันนี้ฝนตกนิดหน่อยนะคะ แต่พอเดินเล่นเดินถ่ายรูปกันได้ค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเกษตรกรค่ะ ซุ้มตรงนี้นะคะ แล้วก็ซุ้มด้านรอบนอกนะคะ เป็นซุ้มอาหารของเกษตรกรนะคะ มีหลายซุ้มมากเลย ตรงซุ้มนู้นนะคะ จะเป็นซุ้มต้นไม้ของเกษตรกรที่ปลูกไว้นะคะ มีพืชผักผลไม้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ ว่ามีต้นอะไรบ้างนะ วันนี้แดดไม่มีแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกปล่อยๆ เราดูบรรยากาศภายนอกกันละกันนะ จุดนี้นะคะเป็นจุดซุ้มคาวบอยนะคะ แต่ว่าฝนตกค่ะวันนี้บรรยากาศเลยเดินไปเที่ยวเล่นไม่ได้นะคะ เราได้แต่มองไกลๆและตอนนี้เราอยู่บริเวณที่เป็นเวทีคอนเสิร์ตทำกิจกรรมการประกวดมิสเกษตรแฟร์สามบุรีที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็มีกิจกรรมเรื่อยๆ แล้วก็มีคอนเสิร์ตนะคะ น่าจะเริ่มต้นที่ช่วงเย็นนะคะ อยู่ที่ซุ้มต้นไม้นะคะ ของเกษตรแฟร์สามบุรีในวันนี้นะคะ โอ้ มีต้นไม้นานาพันธุ์เลยนะคะ ทั้งพืชผักสวนครัวแล้วก็ผลไม้นะคะ มาดูซิว่าวันนี้เราจะได้ต้นอะไรกลับไปกันบ้างนะ ฝนตกฝนตกนอนอยู่กับบ้านก็ดีอยู่แล้วนะ อยู่กับต้นไม้แล้วสบายใจค่ะวันนี้ อ่า มาดูต้นไม้กันนะคะ เอาอะ โอ้เราไม่ต้นใหญ่ๆก็น่าจะไปปลูกที่บ้านได้นะ โอ้ ดอกมะลิเต็มเลย เอามะลิสักต้นไหมแม่ สี่สิบบาท อันนี้มะลิ มะลิซ้อนมะลิหอม เปลี่ยนสักต้น <coughs> ดูเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้มีสองเต็นท์นะคะ ที่ให้ดูสองถึงสามเต็นท์นะคะ ก็มีปุ๋ย อืมจะคามารู จะคามารูกินผลได้นะคะ เราติดตามเพจแม่พา แม่พาปลูก จะคามารูเอาไว้ประดับแล้วก็กินผล แก้วเจ้าจอม เป็นอีกต้นที่ สนใจมากเลย แต่ว่าราคาสูงสูง
อ่ะสี
โอ้โห คือทัน เยอะแยะนะคะ เกษตรกรที่เขาก็มาลง
หมดอะไรลุง ยังเดี๋ยวก็เดินกลับมา
เขาก็ปลูกเองแหละ
เหลือเลยร้อยห้าสิบ
ถามหาต้นอะไรครับ
ถ้าหาต้นอะไรบอกเขาได้ ถามเขาได้ ราคาเท่าไหร่ยังไงก็คุยกัน
ตอรี่ร้อย
อืม ปิงปองว่าปิงปองจะปลูกต้นทุเรียน แต่ว่า เรียกใหม่ นี่ไงคะทุเรียนก้านยาว ก้านยาวจริงๆ ใช่ คือเราก็อยากเป็นเกษตรกรไกลๆนะ แต่ว่าเรา เราอาจจะไม่มีพื้นที่หรือว่าเราไม่สามารถดูแลได้ขนาดนั้นนะคะ อาจจะปลูกได้เป็นบางต้นเนาะที่นี่เขาก็มีหลายพันแหละ อยากปลูกจริงๆก็ปลูกได้ละค่ะ เราก็ต้องศึกษาหาความรู้ การมาดูต้นไม้มันก็ทำให้เราได้นะคะ มันดูมันทำให้เราสดชื่นอยู่กับต้นไม้ มะไฟ ใครอยากกินมะไฟคะเนี่ย อันนี้ลูกเล็กนะคะมะไฟ ก็เป็นงานเกษตรทั่วๆไปอะค่ะ เนาะที่นี่ กว้างมาก นะคะ เป็นลานลานหนึ่งที่เขาเปิดให้จัดงานเกษตรแฟร์โดยมีพื้นที่ร้อยยี่สิบไร่นะคะ โดยงานมหกรรมเกษตรแฟร์สามบุรีที่กาญจนบุรีในปีนี้นะคะ จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สาม ถึง สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งช่วงนี้อาจจะเจอฝนบ้างนะคะ แต่ก็อยากเชิญชวนให้มา ถ่ายรูปเล่นแล้วก็มาดูกิจกรรมก็มีทั้งต้นผลไม้มะนาวพืชผักสวนครัวเยอะแยะอะค่ะ ส่วนราคาก็ต้องมาคุยกันหน้าร้านนะคะว่าเท่าไหร่นะ อ่าก็มี สวนต่างๆนะคะ ที่เขามาเปิดขายในวันนี้นะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรี อ่าดอกกล้วยไม้สวยมากเลยนะ มีมะม่วงนะคะ มีกาแฟอาราบิก้ามะขาม มะม่วงนะดอกไม้สีทองโซนนี้เป็นดอกไม้ค่ะ ตอนนี้ฝนตกปรอยๆ ซึ่งเราก็เดินดูได้นะคะ มีจังหวะหนึ่งนะที่ฝนตกหนักเลย เราก็เลยต้องอยู่ในโดมค่ะ ค่ะถ้าหน้าฝนดอกไม้ก็จะชุ่มนิดนึงนะคะ อ่าสีม่วงสวยมากเลย นี่ค่ะ แก้วเจ้าจอไม้มงคล เป็นต้นไม้ที่น้ำชอบมากๆเลยนะ แต่ราคาค่อนข้างสูงเลย แล้วก็ต้องมีพื้นที่ในการปลูกกว้างๆค่ะ เขาเป็นต้นไม้ ใหญ่เหมือนกันนะคะ โรสแมรี่เอาไว้ทำอาหารนะคะ แล้วก็มีผักออร์แกนิกนะคะ นี่ลูกอะไรคะนี่ เลมอนยู เลกาพิงค์แง่
ด่างด้วย
มีคำว่าด่างด้วย เป็นพืชพันธุ์อีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยรู้นะคะ ถามได้นะคะ ถามราคาก่อนได้นะคะ ก็มีอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะคะ อุปกรณ์เกษตร แล้วก็มีดิน ปุ๋ย ต่างๆ เดซี่ค่ะเดซี่เดซี่หลายสีเลย อืม
ได้เลยคะได้เลยคะได้ลงมุก
ได้ต้นละมุด แม่หาบัวญี่ปุ่นอยู่ส่วนลูกน้ำหา ว่านค่ะว่านว่านก้านใหญ่ เมื่อกี้เจออยู่ร้านหนึ่งแค่ต้นเดียวเองอ่ะ ว่านส้มให้ โอ้หนูเจอแล้ว
อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube พี่พาน้องทำ Review กันด้วยนะคะ